Welcome ครับน้องๆอยู่กับ The Study ครับ แล้ววันนี้อยู่กับพี่ปัดครับ
น้องกัปตันครับผมวันนี้เนี่ย
โอ้น้องกัปตันด้วย
<laughs> พวกเราจะพามาชมงานธรรมศาสตร์ Open House 2024 ครับผม กับทีมงาน Spectrum of Colors ครับ
เปิดบ้านธรรมศาสตร์พื้นที่แห่งโอกาสจักรวาลแห่งการเรียนรู้
โดยพวกเราเนี่ยจะอาสาเข้ามาเก็บบรรยากาศภายในงานครับ แล้วก็ไปดูว่าแต่ละบูธแต่ละคณะเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ
แล้วก็วันนี้เราบอกก่อนว่าเราไม่ได้อยู่ที่ท่าพระจันทร์นะ เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับผม
และตอนนี้เราก็อยู่ตึกเขาเรียกตึกอะไรพี่กัปตัน
SC3 ครับหรือว่าอาคารเรียนรวมครับผม
วันนี้พี่กับพี่กัปตันจะพาทัวร์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุด
สำหรับน้องๆนะครับ คนไหนที่พลาดไม่ได้มางานจริงๆ แบบ onsite นะครับ พวกเราเนี่ย The Study ก็จะอาสาเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศครับ แล้วก็มาดูว่าแต่ละบูธแต่ละคณะเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
งานจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่บูธกันเลยครับ ที่เรากำลังยืนอยู่นั่นก็คือคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวกับน้องๆนิดนึงครับ
สวัสดีครับไลออนครับ
สวัสดีค่ะปามี่ค่ะนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ค่ะก็อย่างในเรื่องของหลักสูตรของคณะเราเลยค่ะ ก็มีถึง 2 หลักสูตรด้วยกันก็คือหลักสูตรนานาชาติค่ะ แล้วก็หลักสูตรภาคปกติของเราค่ะ ซึ่งสิ่งที่พิเศษมากๆในปีนี้ก็คือว่าในเรื่องของเกณฑ์การรับเข้า
ครับ
ของภาคปกติของเราค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเปลี่ยนจากรอบ3เนาะ admission ที่เราจะมีการเปลี่ยนค่ะ เป็นการใช้คะแนน TGAT แล้วก็ A level นั่นเอง ก็อย่างโครงการในแต่ละรอบอะค่ะ ก็ในปีนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างรับเยอะเหมือนกันเลยอย่างรอบโควต้าก็รับแต่ละโครงการก็เรียกได้ว่าหลักสิบเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม สามเรื่องที่เราอยากนำเสนอกับน้องๆมีอะไรบ้าง
ก็เรื่องแรกเลยก็คือคณะนิติศาสตร์ของเรามีความเสรีภาพมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายทรงผมค่ะ ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถแต่งกายชุดอะไรก็ได้มาเรียนเลยมาสอบเลยก็ได้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยดูเหมือนเครียดนะครับจากภายนอกแต่ภายในคณะของพวกเราเนี่ยโหมีความบันเทิงมากๆเลยครับผม
สุดท้ายคือความหลากหลาย เพราะว่าคณะของเราคือรุ่นหนึ่งคือ 500-600 คนเลย ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดน้องๆเข้ามาเรียนในคณะของเราก็คือจะเจอเพื่อนหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ
สำหรับคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับเปิดรับ 3 รอบด้วยกันครับก็คือรอบโควต้ารอบ portfolio แล้วก็รอบ admission นะครับบอกได้เลยว่าถ้าเกิดมาเรียนในคณะนิติศาสตร์เนี่ยถูกใจไม่แพ้กันครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คณะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ
ชื่อสกายนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่เศรษฐศาสตร์ปีที่ 4 แล้วค่ะ
แนะนำหน่อยครับว่าที่บูธของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆนะคะ มาสอบถามเลยทั้งภาคของภาษาไทยที่เรียนที่รังสิตนะคะ แล้วก็จะเป็นภาค BE ที่เรียนที่ท่าพระจันทร์ค่ะสำหรับการเปิดรับนะคะคณะเศรษฐศาสตร์ของเราจะรับรอบ portfolio 70 คนค่ะ แล้วก็จะมีรอบ 3 ที่เป็น admission นะคะ จะรับทั้งหมด 230 คนด้วยกัน
ขายนะครับว่าคณะของเราเนี่ยมี 3 สิ่งอะไรบ้างที่ไม่เหมือนที่อื่น
ที่แรกเลยนะคะ เราเป็นคณะเศรษฐศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ เราเป็นจุดกำเนิดของคณะเศรษฐศาสตร์ทั่วประเทศไทยค่ะ และก็2นะคะ คณะเศรษฐศาสตร์ของเราสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจเหมือนที่เพื่อนบอกไปเลยก็คือแบบว่าเรามีให้เลือกมากถึง 10 หมวด ซึ่งทุกคนสามารถเลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดได้เลยค่ะ
และที่สำคัญก็คือคณะของเราค่ะไม่ได้มีการบังคับสาขา ดังนั้นทุกคนสามารถเลือกเรียนทั้ง 10 หมวดได้ตามความสนใจ อาจจะเรียนแค่หมวดละวิชา 2 วิชาได้เลยตามความสนใจของเราค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ กับพี่
พี่แดนค่ะ แล้วก็พี่มดค่ะ จากสาขาการละครค่ะ สาขาการละครเนี่ยวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 14 ของเดือนธันวาคม เราจะมีละครของวิชากำกับ1ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 18 เรื่องเลย ถ้าสนใจก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็มาดูวิชาการละครของเราได้เลยค่ะ เราจะมีค่าย Fine Art Camp ที่เราจะแนะนำพวกหลักสูตร แล้วก็แนะนำวิชาการเรียนต่างๆ หรือบรรยากาศของคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ค่ะ ปีนี้นะคะ ทางสาขาการละครของเราจะรับแค่รอบ port รอบเดียวค่ะ 40 คน ก็สาขาพัตตาพรนะคะ จะแบ่งเป็น 2 เอกก็คือเอกแฟชั่นกับเอกละคร ซึ่งจะรับ 2 รอบเหมือนกันก็คือรอบ port แล้วก็รอบ 3 ก็คือ admission นั่นเองค่ะ
ๆ 3 สิ่งที่อยากขายให้กับน้องๆทางบ้านครับผม
สาขาการละครก็คือเรามีละครเวทีทั้งปีเลยค่ะ ทุกเทอมเราจะมีละครเวทีออกมาตลอด อย่างที่ 2 สาขาแฟชั่นค่ะ เราจะมีการเดินรันเวย์โชว์ตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทอม1เทอม2เราก็จะมีเปิด casting ให้มาเดินโมเดลลิ่งเหมือนกันค่ะ ส่วนสาขาที่ 3 ก็คือสิ่งทอค่ะ ก็คล้ายๆกันก็คือเราก็จะมีผลงานออกมาทุกเทอมอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น textile หรือการลงพื้นที่ชุมชนเพื่อผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวหน่อยครับ
เพียงขวัญเลียพิวัฒน์นะคะ หรือว่าเอย JC67 ค่ะ
ภาสพงษ์วงศ์สิริเนตรครับ หรือว่านนท์ JC67 ครับ
ในวันนี้นะคะ Open House ของพวกเราเนี่ยก็มีการแนะนำเอกต่างๆ ของพวกเราทั้ง 6 เอกด้วยกันให้กับน้องๆนะคะ มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีนิทรรศการของแต่ละเอกให้ทุกๆ คนได้เข้ามาดูกันค่ะ
ฝาก 3 สิ่งที่ที่อื่นไม่มีแน่นอน มีแค่วารสารธรรมศาสตร์เท่านั้น
ถ้าพูดถึงวารสาร JC ของเราเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไปไม่ได้เลย ก็คือการแจว
JC ย่อมาจากแจวเซ็นเตอร์
ถูกต้องค่ะในทุกๆกิจกรรมก็จะมีการแจวแล้วก็พี่ๆสันทนาการที่เต้นกันโหดมันสุดๆเลยค่ะ
2 ก็คือเสียงดังนะฮะ เพราะว่าใต้คณะเราถ้าเกิน 80 เดซิเบลจะโดน
ยุบค่ะ ใช่ค่ะ เสียงดังมากๆนะคะ และสุดท้ายค่ะสีม่วงค่ะเพราะว่าสีม่วงเนี่ยคือสีประจำคณะของเรานะคะ
สีม่วงนะครับ
ม่วงเม็ดมะปราง พอทุกคนเข้ามาในคณะ JC ของพวกเราเนี่ยก็จะมีสีม่วงในตู้เสื้อผ้าเยอะขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะแจวแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวอ้าวแจวแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวค่ะก็ฝากถึงน้องๆ เด็ก 68 นะคะ ที่อยากจะเข้าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนก็ขอให้โชคดีในการเตรียมตัวสอบนะคะ ทุกๆคนสามารถทำได้อยู่แล้ว ทุกคนมันไม่เกินความสามารถอย่างแน่นอน แล้วก็พวกเรารอต้อนรับทุกๆคนอยู่นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คณะรัฐศาสตร์นะครับกับน้องๆ
อาร์มครับอยู่คณะรัฐศาสตร์สาขาการระหว่างประเทศปีที่ 4 ครับผม
ชื่อนัทนะครับผมอยู่สาขาการระหว่างประเทศเหมือนกันครับ
ก็ปัจจุบันนะครับที่บูธของเราเนี่ยก็จะมีการเปิดรับสมัครทั้งหมดกี่รอบนะครับก็รัฐศาสตร์มทเนี่ยปัจจุบันเปิดรับสมัครทั้งหมด3รอบครับผมก็คือรอบแรกจะเป็นรอบของ portfolio นั่นเองนะครับแล้วก็รอบที่ 2 จะเป็นโควต้าตามพื้นที่ต่างๆ เรื่องของโควต้าช้างเผือกโควต้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้หลักๆครับคณะรัฐศาสตร์มทเนี่ยจะรับรอบ3 admission เป็นหลักเนาะก็จะแบ่งเป็น admission 1 กับ admission 2 ปัจจุบันครับคณะรัฐศาสตร์มีทั้งหมด 4 หลักสูตรเนาะ
ใช่
3 สาขาเรียนที่รังสิตครับผมแล้วก็อีก1สาขาเรียนที่ท่าพระจันทร์นั่นเอง
ที่รังสิตนะครับผมมี3สาขาหลักก็คือสาขาการเมืองการปกครองสาขาบริหารรัฐกิจและก็สาขาการระหว่างประเทศครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเป็นหลักสูตรนานาชาติครับหลักสูตร BIR หรือว่าการเมืองและการระหว่างประเทศภาคภาษาอังกฤษครับเรียนที่มท.ศูนย์ท่าพระจันทร์ครับ
หลักสูตร BI
ให้เราสองคนเนี่ยฝาก3ข้อเกี่ยวกับรัฐศาสตร์
ตึงสุดแล้วกันการลงมือทำสิ่งต่างๆที่เด็กรัฐศาสตร์เนี่ยเด็กรัฐศาสตร์มทมันเขามีบทบาทในการทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการทำกิจกรรมหรือว่าแม้กระทั่งการเรียนเองที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่พอสมควรเลย
เถียงสุดครับเถียงในที่นี้คือไม่ได้เถียงกันแบบทะเลาะกันนะครับแต่เป็นการเถียงเพื่อหาความรู้หาจุดตรงกลางที่เหมาะสมระหว่างกันซึ่งมันก็เป็นแบบมอตโต้หลักของคณะเราด้วยคือคณะเราอ่ะการที่จะมีความรู้ได้มันต้องเกิดมาจากการตั้งคำถามการถกเถียงระหว่างกันก่อน
ปิดท้ายด้วยคำว่าม่วนสุดจอยสุดใช่นอกจากเราจะเรียนเข้มแล้วเราจะเถียงกันเข้มแล้วเรายังมีความสนุกในด้านอื่นด้วยคือเรามีกิจกรรมให้ทำเรามีความบันเทิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกิจกรรมที่เป็นกลุ่มดนตรีกลุ่มกีฬาต่างๆรวมถึงกิจกรรมในระดับมหาลัยด้วยเชื่อว่าครับถ้าทุกคนทำเต็มที่เนี่ยก็สามารถ ฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้แน่นอนแล้วก็หวังว่าถ้าใครที่สนใจรัฐศาสตร์มทไว้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจก็ขอให้ทำเต็มที่ครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนที่รัฐศาสตร์มท
เลือกสิ่งที่เราอยากเรียนที่สุดและสิ่งที่ชอบที่สุดและมันจะสามารถทำให้เราไปสู่จุดหมายและสิ่งที่เราต้องการได้แน่นอนครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันกับคณะสถาปัตย์และการวางผังเมืองครับผม
หงหยกนะคะ เรียนป.โทปี2ค่ะ
ชื่อไนท์ค่ะป.โทปี2เหมือนกันค่ะ
คณะสถาปัตย์เนี่ยกับ TCAS ปีนี้เนี่ยมีเกณฑ์การรับรอบไหนบ้างเปิดรอบไหนบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
โอเค ที่คณะสถาปัตย์นะคะ มีเปิดรับ3รอบด้วยกัน รอบแรกก็จะเป็น portfolio ค่ะ รอบ2ก็จะเป็นโควต้าในพื้นที่ รอบ3ก็จะเป็นเกี่ยวกับ admission ค่ะ ซึ่งแนวโน้มของปีนี้แล้วก็ปีก่อนนะคะ เหมือนทางอาจารย์เขาอยากจะเปิดรับรอบ portfolio มากขึ้น อยากให้น้องส่งความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เข้ามา
จะต้องมีผลงานขนาดไหนพอเล่าได้บ้างไหม
ไม่ได้แบบว่าดูอะไรเยอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบว่าเป็นจะมีโจทย์มาให้ แบบว่าอาจารย์อยากรู้ว่าน้องๆคิดยังไงกับโจทย์แบบนี้ เน้นโจทย์ให้ตรงมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะ
สถาปัตย์ของมทเนี่ยมธรรมศาสตร์เนี่ยมีเอกมีสาขาอะไรบ้างครับผม
ก็จะมีสาขา AR นะคะ หรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมหลักค่ะ แล้วก็จะมีสาขา IA ที่เป็น Interior Design สาขา UP นะคะ ก็จะเป็น Urban Development แล้วก็มีสาขา Landscape ที่เป็นสายภูมิทัศน์นะคะ แล้วก็เป็นสาขา RD ที่เป็นสายอสังหา แล้วก็สาย DBTM ที่เป็นฝั่งนานาชาติอินเตอร์ค่ะ ก็ถ้าเป็นน้องๆที่ชอบการออกแบบหรือว่าวาดรูปเนี่ยก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้เหมือนกัน หรือว่ามีความสนใจในเรื่องของการวางแผนการบริหาร การจัดการพื้นที่ต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ สนใจก็มาเรียนที่นี่ได้
ทีนี้ขอ3สิ่งที่โดดเด่นกว่าที่อื่นที่อื่นไม่มีแน่นอน
สิ่งแรกเลยก็คือเรามีเรื่องของโปรแกรมต่างๆที่เพื่อนได้กล่าวมา แล้วก็เรื่องของ robotic ต่างๆ อย่างเช่นข้างหลังเราตอนนี้ก็มี1เครื่อง หรือว่าที่คณะเราก็มีหุ่นยนต์แขนกลตัวใหญ่ค่ะ ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ สิ่งที่2คือคณะเรามีเครื่องมือตัวช่วยในการทำงานเรียนรู้ได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ลดระยะเวลาลง
เป็นสวัสดิการ
เป็นสวัสดิการให้กับนักศึกษาภายในคณะค่ะ แล้วก็อย่างที่3ก็คือคณะเรามีเฟอร์นิเจอร์ที่นั่งแล้วสบายมากค่ะ
อ๋อใช่อันนี้จริงค่ะ
ใช่ เก้าอี้แพงคืออาจารย์คณะเราเน้นเรื่องของที่นั่งที่ทำงานเป็นพิเศษ
ถูกสรีระค่ะ
ใช่ ถูกสรีระแน่นอน
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับพี่สตาฟคุมงานครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ชื่อกนกพิศศรีวิชัยนะครับ หรือว่าชื่อฟิลครับผมก็อาจต้องเรียนว่าพื้นฐานนะครับ ทุกคณะเนี่ยก็อยากจะเปิดบ้านของคณะตัวเอง เพื่อให้น้องๆมัธยมเนี่ยได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ว่าเอ้ยคณะของแต่ละพวกเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง มีเอกลักษณ์เป็นยังไง แล้วก็จะตรงกับความชอบของน้องๆที่เคยคิดไว้หรือเปล่านะครับผมทีนี้เนี่ยเรามาธีมที่มีสีสันมากยิ่งขึ้น ถ้าสังเกตจาก backdrop เราก็จะเห็นว่าเรามีความ colorful มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะสื่อสารถึงว่าธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งการเปิดโอกาส การเปิดกว้าง เราอาจจะไม่ได้เปิดกว้างแค่เฉพาะบางเรื่อง แต่เราเนี่ยพร้อมที่จะเปิดกว้างทุกๆ เรื่อง เพื่อต้อนรับน้องๆทุกคนจากทั่วประเทศไทยเนี่ยให้มาเรียนกันที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ครับผมเหมือนกับชื่องานของเรานะครับก็คือธรรมศาสตร์ Open House 2024 Spectrum of Color เปิดบ้านธรรมศาสตร์ พื้นที่แห่งโอกาสจักรวาลสู่การเรียนรู้นะครับผมคือเราเนี่ยต้องการจะเปิดพื้นที่ของธรรมศาสตร์ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับรวมถึงสภาพแวดล้อมของธรรมศาสตร์ของเราด้วยเช่นกัน ก็ฝากถึงน้องๆ 68 นะครับแล้วก็น้องๆ TU 91 ในอนาคตนะครับ ก็การมาเปิดบ้านธรรมศาสตร์ในครั้งนี้หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ค้นหาตัวเองนะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ตอบคำถามในใจของตัวเองว่าธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับน้องๆหรือเปล่านะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนของพี่ๆหลายๆคนที่จะต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รั้วธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับการสอบในทุกๆรอบครับ
โอเคครับ พี่อยู่กับน้องๆโรงเรียน
พนัสพิทยาคาร
ชื่อนางสาวอุสานิสาชลายนวะชื่อเล่นชื่อออมนะคะ มาจากโรงเรียนพนัสพิทยาคารค่ะ
พี่อยากรู้ว่าน้องเนี่ยโฟกัสเข้าธรรมศาสตร์ไหม
มีไว้ในใจค่ะ
มาเนี่ยเราตั้งใจจะมาคณะอะไร
มาคณะบัญชีค่ะ
บัญชี
ใช่
แสดงว่าโฟกัสบัญชี
ใช่ค่ะ ชอบเรียนเลขค่ะ
อ๋อโอเค แล้วมาถึงแล้วเป็นไงบ้างครับ วันนี้บรรยากาศของงาน
คนเยอะมากค่ะ แล้วก็มีหนุ่มหล่อมากๆเลยค่ะ
แล้วข้อมูลเราได้ครบไหมครับ
ได้ครบค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ
ครับถ้าที่พี่เห็นเนี่ยภาพรวมเป็นไงครับงานปีนี้
เฮ้ยถือว่างานปีนี้นะครับเราได้เนื้อหาที่ครอบคลุมเนาะแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ย friendly กับพวกเรามากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเตรียมข้อมูลมาให้น้องเนี่ยได้ครบเป๊ะปังครบถ้วนกับคณะของเขาในแต่ละคนเลยทีเดียว
เชื่อว่าสามารถแบบว่าน้องๆคนไหนที่แบบมาทันเนี่ยวัน onsite เนี่ยได้ข้อมูลกลับไปครบถ้วนแน่นอน
ก็จะได้เห็นตัวเองด้วยนะครับว่าเราอยากเรียนคณะนี้ชอบไหมชอบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนอกจากจะมีกิจกรรมที่น้องๆได้มาค้นหาตัวเองได้เห็นคณะต่างๆของรุ่นพี่แล้ว ยังมีศิลปินดารามาร่วมด้วยก็เป็นพี่ๆศิษย์เก่าพี่ๆศิษย์ปัจจุบันนี่แหละนะครับ
โชว์การแสดงครับผมรับรองว่าใครที่มาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ
แต่ถ้าสมมติว่าใครพลาดก็อย่าลืมครับมาสามารถที่จะติดตามได้ทางเพจของมหาวิทยาลัยนะซึ่งที่ขึ้นให้ตามนี้นะครับ
ผม
หรือติดตามได้ที่ The Study ครับพิมพ์ The Study TH ทุกช่องทางนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ แล้วเจอกันใหม่มหาวิทยาลัยหน้าจะเป็นมหาวิทยาลัยอะไรนั้นต้องติดตามครับ เจอกัน See you again you next clip จ้า